คุณลุงเคยมาหาบ้างไหม ตามมาฟังค่ะ ว่าจะระทึกแค่ไหน เป็นขวดพลาสติกจากน้ำดื่มของป้านิตนะคะป้านิตจะดื่มน้ำเยอะมาก แล้วอันนี้ป้านิตก็ไม่ได้เอาไปขาย จะเอาไปทิ้งค่ะ ก็จะมัดปากถุงก่อนนะคะ อันนี้เป็นถุงขยะโดยเฉพาะนะคะ เขาก็จะเป็นหลายขนาดนะคะ แต่อันนี้มันจะเหมาะสำหรับใส่ขวดน้ำหรือใส่ขยะทั่วไปเลยค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าโปร่งมากเลย แต่ว่าจะมีลมนิดนึงอุณหภูมิไม่สูงนะคะ แต่ว่าก็อบอุ่นดี ไปตามป้านิตไปทิ้งขยะกัน ตรงบริเวณนี้จะเป็นที่ของ city นะคะ เป็น property ของ city ก็จะเดินไปตรงโน้นนะคะ จะมี dumpster อยู่ตรงโน้น มาถึงแล้วนะคะ นี่คือ dumpster ก็คือที่ทิ้งขยะรีไซเคิลนะคะ ก็จะมีสองอัน อันนึงจะเป็นเกี่ยวกับกระดาษนะคะ อันนึงก็จะเป็นขวดน้ำ อันนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขวดน้ำหรือพลาสติกต่างๆนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นกล่องกระดาษนะคะ แต่ว่าบางคนก็ธรรมดาเนาะก็มักง่ายเหมือนกันนะคะ ก็มีพลาสติกด้วย ทิ้งเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะกลับไปบ้านแล้วนะคะ เดินกลับไปบ้านไม่ถึง 5 นาทีเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นเขาจะมีทั้งกรวดทั้งดินอะไรต่างๆ นานานะคะ เขาจะเอามาเก็บไว้แถวนี้แหละ นี่ค่ะเป็นบริเวณที่เขาเก็บดิน เก็บหิน เก็บอะไรต่างๆ นานานะคะ อยู่ตรงนี้เลย หน้าร้อนมาก็จะมีรถตัดต้นไม้จอดแถวนี้เต็มไปหมดเช่นเดียวกัน ลูกเมเปิลออกลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เลย ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งฤดูกาลของดอกไม้นะคะ เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงที่ดอกไม้กำลังผลิดอกค่ะ จะมีความสวยงามมากในฤดูนี้ จากการที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้บอกว่าอุ้ยมันอากาศหนาวมากเลยอยู่ได้ยังไงนะคะอันที่จริงแล้วมันน่าจะชินนะคะเพราะว่าป้านิดก็อยู่ที่นี่10 ปีแล้วนะคะ10 ปีแล้วมันก็ เริ่มที่จะชิน ก็คือในบ้านมันมีฮีเตอร์นะคะ นอกบ้านถ้าเราจะไปช้อปปิ้งเราก็ไปได้ตามปกตินะคะเพราะว่าในรถก็จะมีฮีเตอร์มีเครื่องทำความร้อนอยู่นะคะพอเข้าไปในห้างเขาก็เปิดฮีเตอร์เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติเพียงแต่ว่าเราจะออกไปเดินข้างนอกดูต้นไม้อะไรแบบนี้มันไม่มีนะคะ ก็แค่นั้นเองแต่ว่าถ้าหากว่าปีไหนมันมีน้ำแข็งเยอะๆเนี่ยอันตราย ก็ป้านิด เคยลื่นน้ำแข็งนะคะเคยลื่นน้ำแข็งที่หน้าร้านอาหาร แต่ว่าเขาชดใช้ให้นะคะเขาชดเชยให้ นั่นก็หมายถึงว่าที่หน้าร้านอาหารโดยทั่วไปเขาจะต้องไม่มี อะไรที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค แต่ว่าวันนั้น ที่ป้านิดไปกลับมาจากเทนเนสซีแล้วก็ไปแวะทานอาหารพอดีว่า มันเป็นช่วงเที่ยงอะเนาะแล้ว ป้านิดเปิดประตูออกไปมือนึงเนี่ยก็จับ ไอ้นั่นประตูไว้นะคะที่มันจะมีที่จับอยู่เนาะป้านิดก็ จับไว้อยู่นะคะก้าวขาลงไปโอ้ยมันลื่นพรืดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ไป MRI ที่โรงพยาบาล เสียค่า MRI 800 นะคะ MRI ที่หัวเข่า ทางร้านนะคะทางร้านคือสาขาใหญ่ของเขาว่าติดต่อมานะคะว่าเราขอชดเชย ให้ 2,500 เหรียญ อยู่จะรับไหม คุณลุงเขาก็บอกว่าโอเคมันก็ไม่ต้องไปขึ้นศาลไม่ต้องไปอะไรประมาณนี้เองนะคะ แล้วก็มีเพื่อน อีกท่านหนึ่งบอกว่า ป้านิดเก่งจังเลยอยู่บ้านคนเดียวก็ได้นะคะคือต้องบอกก่อนว่าที่นี่มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะซึ่งล้อมรอบไปด้วยฟาร์มถั่วฟาร์มข้าวโพดอะไรประมาณนี้แล้วมันก็กว้างใหญ่ไพศาลมาก บริเวณที่ป้านิดอยู่เป็นเมืองเล็กๆมีไม่น่าจะเกิน250หลังคาเรือนนะคะแล้ว โจรขโมยแถวนี้ก็ยังไม่มีนะคะก็ยังไม่มี อีกทั้งคุณลุงเขาก็จะใช้ไม้กลมๆนะคะไม้กลมๆค้ำที่ขอบหน้าต่างด้านในเอาไว้นั่นก็หมายถึงว่าถ้าใครจะเปิดประตูจากด้านนอกเปิดหน้าต่างจากด้านนอกเข้ามา ไม่สามารถที่จะเปิดได้เพราะว่ามีไม้ค้ำยันอยู่แต่ถ้าหากว่าทุบกระจกนี่ แน่นอนนะคะ เพราะที่นี่บ้านแต่ละบ้านเขาก็มีหน้าต่างเป็นกระจกกันหมดนะคะงานนี้แหละก็คือความปลอดภัยแล้ว ก็จะมีคนถามอีกนะคะว่าคุณลุงเขาว่าหาบ้างไหมไม่มีนะคะเงียบมากเงียบมากเลยซึ่ง ป้านิดนะตอนกลางคืนป้านิดเข้าห้องนอนแล้วป้านิดก็ล็อกประตูแล้วก็จบแล้วนะคะส่วนข้างนอกนี่มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะป้านิดก็ นอนหลับฝันดีเหมือนเดิมนะคะ
เป็นอย่างไรคะเพื่อนๆหลังจากที่ได้รับชมคลิปหลังจากที่ได้รับฟังเรื่องราวต่างๆจากคอมเมนต์แล้วหากเพื่อนๆชอบ ฝากกดไลค์เพื่อนใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม